พี่กิตพี่กิตพอดีลูกค้าถามอะระบบ Intelligent Adaptive Cruise Control อะทำงานไง
ไป เดี๋ยวพาไปดู
ไป พี่มันต้องทำยังไงนะขั้นตอนแรกอะ
ครับสำหรับโหมดการใช้งานตัว Intelligent Adaptive Cruise Control นะครับ ให้เรามากดก้านเกียร์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันไม่ได้สองครั้งนะครับหนึ่งสองครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ครับ
อ๋ออ๋อเราสังเกตตรงนี้ได้เลยนะพี่เนาะอ๋อมันก็จะขึ้นสีเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้คือการ ใช่ครับก็คือจะทำงานแล้ว
อ๋อ
ถ้าในกรณีเราต้องการเพิ่มความเร็วนะครับ จะเพิ่มได้ทีละ5นะครับ ความเร็วก็จะขึ้นไปนะครับนะสังเกต
กดตรงพวงมาลัยได้เลย
ใช่ครับกดบวกตรงนี้ครับ ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ5ครับ
อืมแต่ถ้าเกิดว่าเราแตะเบรกทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็จะกลับมาควบคุมด้วยตัวเราเอง
อ๋อถ้าในกรณีรถติดเนี่ยถ้าเราจะใช้ระบบต่อต้องทำยังไงอ่ะ
เราแค่กดบวกตรงนี้ครับ ก็รถก็สามารถเดินหน้าต่อได้เลย
อ๋อ
คันหน้าหยุดรถเราหยุดไหมพี่
หยุดด้วยครับ
แล้วถ้าจอดติดไฟแดงนานๆอ่ะ
ถ้าติดจอดไฟแดงนานเกิน 3 วิให้เรามากดตรงบวกตรงนี้ครับ
โอเค
รถก็จะเดินหน้า ถ้าลูกค้าอยากรู้ฟังก์ชันการใช้งานตรงไหน ทักมาสอบถามเซลล์กิจได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับผม หรือเข้ามาพบที่ Spac EV lamlukka คลอง 4 นะครับ ติดต่อเบอร์ 0974954694 ติดต่อมาได้เลยนะครับ